สวัสดีครับ ผมน็อต Thailand Pool Table นะครับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวโต๊ะฟุตบอลนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่นำเข้าจากประเทศอิตาลีนะครับ เรียกว่ารุ่น Stadium ครับผม สำหรับตัว Stadium นะครับ เป็นโต๊ะฟุตบอลไซส์มาตรฐานนะครับ ที่มีความสูง แปดสิบหก เซนติเมตรครับผม ความกว้าง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรครับ และจะมีความยาว หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ตัวก้านเล่นนะครับ จะไม่ทะลุออกด้านนอกนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถเป็น safety ให้กับเด็กๆได้นะครับ แล้วก็ ผู้เล่นที่ยังไม่ได้ชำนาญนะครับ ก็ไม่ได้อันตรายนะครับ นี่ครับ ของเขาจะมีเหล็กหลบด้านในฮะ ด้ามจับตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ สีดำครับผม ทั้งสองฝั่งเหมือนกันครับ ลูกบอลที่ให้มานะครับ ให้มาทั้งหมด สิบ ลูกครับผม นะครับ แบบนี้ครับ ลูกพลาสติกนะครับ ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพพอสมควรครับ สำหรับการเล่นนะครับ ก็ยัดลูกบอลเข้าไปนะครับ ตัวโต๊ะก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ลูกบอลนะครับ หลังจากที่ไหลลงนะครับ สมมุติเรายิงเข้านะครับ มันก็จะออกมาฝั่งนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งจะมีที่ให้ยิงลูกบอลเหมือนกันนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยครับ สำหรับโต๊ะ Stadium นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีดำ สีขาว และก็สีโอ๊กนะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกรุ่นและสีที่มัน match กับบ้านได้นะครับสำหรับตัวโต๊ะสามารถจัดส่งให้ฟรีได้นะครับ ที่กรุงเทพครับผม สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจโต๊ะฟุตบอลรุ่น Stadium นี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่บริษัท Thailand Pool Table นะครับ มีให้เลือก ทุกรุ่นทุกสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะฟุตบอลหรือว่าเกมอื่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ